สวัสดีเขียดผู้มีแกกทุกท่าน พบกับช่องอ่านนิยายขายกล้วยอีกเช่นเคย ช่องนิยายที่จะสร้างความระคายหูแต่ดูเพลินให้กับท่าน ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ หรือถ้าใจป๋ามากพอ รบกวนโอนเงินผ่าน คิว อาร์ Code หรือกดลิงก์ใต้คำอธิบายเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับสร้างความบันเทิงให้ท่านต่อไป ทรราชแห่งเหล็กกล้าตอนที่ หกสิบ การต่อสู้กับข้อมูลที่ผิด หลังจากปรึกษากับแม่ของเขาเกี่ยวกับการกระทำก่อนหน้านี้ เบเรนกาก็มาถึงโรงงานของลุดวิกที่ซึ่งพระองค์ทรงทักทายเพื่อนเก่าด้วยการกอดอย่างรวดเร็ว ทั้งสองคนมีงานล้นมือเมื่อเร็วๆนี้และรู้สึกได้ทันทีถึงความเหนื่อยล้าของกันและกัน ลุดวิกเพื่อนเก่าของฉัน บอกฉันว่าเธอมีข่าวดีบ้างไหม ลุดวิกหัวเราะเบาๆเมื่อได้ยินคำพูดของเบเรนกา เขามีข่าวดีแน่นอน นายท่านของฉันคุณเลือกเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการต่อสู้กับศาสนจักร หลังจากที่เครื่องพิมพ์ทั้งหมดที่คุณประดิษฐ์ได้ใช้งานมานานแล้วและกำลังทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ คุณเพียงแค่ต้องพูดคำนั้นและเราจะเปลี่ยนผลผลิตเพื่อช่วยคุณต่อสู้กับข้อมูลที่ผิดๆที่ศาสนจักรนำเสนอเกี่ยวกับคุณ เบเรนกาดไหล่ลุดวิกและยกนิ้วโป้งให้เขา ลุดวิกคุณเป็นอัจฉริยะ ชายชรายิ้มให้กับคำชมและนำเบเรนกาไปที่โรงงานซึ่งสร้างขึ้นอย่างชัดเจนสำหรับการผลิตกระดาษและวัสดุการพิมพ์โรงงานผลิตกระดาษพลังน้ำตั้งอยู่ทั่วทั้งโรงงานขนาดใหญ่ เมื่อผ่านการประมวลผลแล้วพวกเขาจะถูกวางบนแท่นพิมพ์เพื่อทำเป็นสื่อการอ่านต่างๆที่เบเรนกานำเสนอสำหรับการศึกษาสาธารณะอย่างไรก็ตามตอนนี้เขามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเผยแพร่ข่าวเกี่ยวกับบาปของศาสนจักรและด้วยเหตุนี้เขาจึงต้องการจุลสารจำนวนมาก ปัจจุบันเบเรนกายืนอยู่ต่อหน้าคนงานทุกคนที่มารวมตัวกันต่อหน้าเขา ถึงตอนนี้พวกเขารู้ดีถึงอุบายต่อต้านเขาโดยคริสตจักรและด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่จำเป็นต้องอธิบายสถานการณ์ทั้งหมดเบเรนกาหยิบแผ่นพับต้นแบบที่เขาออกแบบและส่งไปให้หัวหน้าคนงานของโรงงาน ฉันต้องการสิ่งเหล่านี้เป็นพันๆชิ้น เพื่อที่เราจะสามารถจัดส่งได้ทั่วภูมิภาคที่ใช้ภาษาเยอรมัน ฉันหวังว่าผู้รู้หนังสือทุกคนจะได้อ่านเกี่ยวกับการประพฤติผิดของศาสนจักร สามารถทำได้หรือไม่ หัวหน้าสื่อมวลชนเป็นชายวัยกลางคนที่มีผมหงอกสั้นและมีหนวด เขาแต่งกายด้วยชุดชาวนาสไตล์เรเนสองค์แบบใหม่ที่เบเรนกาได้แนะนำให้ประชากรของเขารู้จักผ่านทางโรงงานสิ่งทอของเขา ผมของเขาถูกเสยไปด้านหลังด้วยน้ำมันใส่ผมเหมือนกับเบเรนกาและหนวดของเขาก็ได้รับการแว็กอย่างเหมาะสมด้วยวัสดุดังกล่าวชายคนนั้นมีสีหน้ามีความสุขเขาตื่นเต้นเสมอที่จะได้ช่วยเหลือผู้สำเร็จราชการแห่งคุฟสตาอย่างไรก็ตามหากปราศจากนวัตกรรมของชายหนุ่มเขาก็ยังคงต้องหักหลังเพื่อดูแลฟาร์มที่ไหนสักแห่งโดยไม่ได้อะไรเลยนอกจากเศษเหล็ก ตอนนี้ชายคนนี้เป็นส่วนหนึ่งของชนชั้นกลางที่กำลังเติบโตและค่อนข้างร่ำรวยในหมู่ประชากรทั่วไป เขาเป็นหนี้บุญคุณเบเรนกาที่ประสบความสำเร็จในชีวิตและจะไม่มีวันยกโทษให้ไอ้สารเลวในโบสถ์ที่พยายามใส่ร้ายเขาเช่นนี้ แน่นอนท่านลอร์ดฉันสัญญาว่าเมื่อถึงเวลาที่ศาสนจักรได้ยินเกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำกับเจ้าหน้าที่สอบสวนที่น่ารังเกียจ ทิโรทั้งหมดและส่วนใหญ่ในออสเตรียจะรับรู้ถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมของไอ้สารเลว เบเรนก้ายิ้มและจับมือชายคนนั้นด้วยความตื่นเต้นการที่มีคนมีความสามารถมาทำงานให้เขาก็เป็นเรื่องดี ถ้าชายคนนี้ดึงสิ่งนี้ออกเขาอาจจะต้องเพิ่มเงินให้ทั้งโรงงาน อย่างไรก็ตามเขาต้องแน่ใจว่าได้เตือนชายคนนั้นและทีมงานของเขาอย่างยุติธรรมก่อนที่จะทำเช่นนั้น การทำงานล่วงเวลาเป็นไปด้วยความสมัครใจฉันไม่ต้องการให้พวกคุณทำงานมากไปจนละเลยครอบครัวและสุขภาพของคุณ รู้แก้ว่าฉันจะให้ค่าตอบแทนที่เหมาะสมหากคุณเลือกที่จะทำงานพิเศษเป็นชั่วโมง ถ้าไม่ก็ขึ้นอยู่กับคุณทั้งหมดและฉันเคารพในการตัดสินใจของคุณ สำหรับเบเรนกาผู้คนที่อยู่ภายใต้การปกครองของเขาเป็นส่วนหนึ่งของผู้คนที่เขาแสดงให้เห็นด้านที่อ่อนโยนกว่าของเขา คนเหล่านี้เป็นผู้ชายผู้หญิงและเด็กที่อยู่ภายใต้การคุ้มครองของเขาในฐานะผู้ปกครองและเขาจะไม่ปฏิบัติต่อพวกเขาหากหลีกเลี่ยงได้ พระองค์ทรงห่วงใยทุกสุขและความเป็นอยู่ของพระสกนิกรของพระองค์อย่างแท้จริงเพราะพระองค์ก็เคยเป็นสามัญชนในชาติที่แล้วเช่นกันเมื่อกล่าวเช่นนั้นเขาก็อำลาคนงานในโรงงานและกลับไปยังปราสาทของครอบครัวซึ่งลินเด้ทักทายเขาอย่างรวดเร็วดูจากใบหน้าของเธอแล้ว เธอมีข่าวดี และด้วยเหตุนี้เบเรนกาจึงลากเธอไปที่การศึกษาของเขา เขานั่งลงบนโต๊ะทำงานและจัดที่นั่งให้คนรักที่กำลังท้องก่อนจะถามเธอถึงสาเหตุที่ทำให้เธอดูตื่นเต้น คุณอยากจะบอกฉันไหมว่าทำไมคุณถึงยิ้มกว้างถึงหู ลินได้ยิ้มอย่างเร่าร้อนและแทบรอไม่ไหวที่จะแจ้งให้พ่อของลูกของเธอทราบถึงข่าวดีที่เธอมี ฉันสร้างห้องขังอีกแห่งในอินบรุกและไทรเอนต์สำเร็จแล้ว อีกไม่นานเทศมณฑลทิโรและทรีเอนต์ทั้งหมดจะอยู่ภายใต้การสอดแนมของเรา เบเรนการู้สึกยินดีกับข่าวนี้และรีบออกจากโต๊ะและจูบความงามแห่งสวรรค์อย่างหลงไหลหลังจากได้ยินข้อมูลที่เธอให้ไว้มันยังเร็วเกินไปสำหรับทั้งคู่ที่จะเที่ยวเตร่แต่เขาไม่สามารถห้ามตัวเองได้หลังจากได้ยินข่าวดี ในที่สุดเขาก็ควบคุมความต้องการทางเพศที่เพิ่มมากขึ้นและนั่งถัดจากคนรักของเขาแทนเขาต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดำเนินงานของเธอ ลินเด้อธิบายอย่างระมัดระวังว่าเธอติดต่อคนที่น่าเชื่อถือได้อย่างไรและบอกพวกเขาว่าเธอต้องการก่อตั้งเครือข่ายสายลับแม้ว่าเธอจะไม่ได้อธิบายว่าเธอทำงานให้กับใครเมื่อเกี่ยวข้องกับการติดต่อของเธอในซีนเมื่อเวลาผ่านไปเซลล์ถูกสร้างขึ้นอย่างสมบูรณ์และทำงานอย่างอิสระตามปกติณตอนนี้ความสามารถของเบเรนกาในการเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อได้ขยายออกไปอย่างมากเกินขอบเขตของเขาเองในไม่ช้าสามัญชนในภูมิภาคอื่นๆจะเห็นว่าเขาเป็นผู้สมัครที่เหมาะสมที่สุดในการเป็นผู้นำเมื่อถึงเวลาที่เขาเริ่มเคลื่อนไหวเพื่อหวังผลทอ หางการเมืองมีเพียงไม่กี่คนในหมู่ประชาชนทั่วไปที่เชื่อคำโกหกของศาสนจักร หลังจากใช้เวลาดีๆกับลินเดเบเรนกาก็ไล่เธอออกก่อนที่จะกลับไปที่หมู่บ้านที่ซึ่งพระองค์ทรงดูแลการเรียนการสอนขั้นพื้นฐานสำหรับสามัญชนในอาณาจักรของพระองค์อีกวันหนึ่งเขาเริ่มปรารถนาวันที่เขาไม่ต้องสั่งสอนคนเหล่านี้ด้วยตัวเองหวังว่าเขาจะได้พบครูที่มีความสามารถในไม่ช้า จบแล้วจ้า หลังรับชมฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ แล้วอย่าลืมโอนเงินผ่าน คิว อาร์ Code ที่แสดงด้วยนะจะถ้าเอ็นดูกัน